ก็สวัสดีนะครับ พี่ๆนะสายตกอยู่ผม BEER FISHING RELAX วันนี้มากันที่คลองหลังบ้านบางดำแล้วก็บางฟาน มาหาผลงานกับอีซิวตาหวานแล้วก็หนูเจอรี่นะครับ ไม่รู้ โปรเอฟเขาจะหาผลงานหนูเจอรี่ให้ได้ไหม มาดูกันในคลิปแล้วกันว่าจะเจอกี่ตัววันนี้ หรือจะแห้วก็ไม่รู้นะครับ ไปติดตามรับชมกันได้เลย ก็ อุปกรณ์ที่ใช้วันนี้ก็เป็นคัน Red Darter นะครับ รอก Alpha Air TW สาย Duraking Hexa 0.8 นะครับ ถัก 6 แล้วก็สายหน้า <coughs> Illusion 15 ปอนด์ครับ แล้วก็ตะกั่ว Spinner Lure หรือจากร้านพิต้า Fishing Lure นะครับ 2 กรัม แล้วก็เหยื่ออีซิวตาหวาน วันนี้เราก็จะมาหาผลงานกัน ว่าจะเจอไหม น่าจะเจอแล้ว ลงแสลงเลย
ไปไหนอ่ะ
เอาสายพี่มาอีก ตายแล้ว โหแล้วพันยังไงอ่ะ
มาปุ๊บก็ใช้ได้เรื่องเลย เดี๋ยวม้วนเก็บก่อน ปึ๊บปึ๊บสายนี้ของข้า อ้าวไม่ใช่อ้าวของแกเป็นสายเอ็นเหรอ อ๋อสายเอ็นคือของข้าตัวนี้
ไม่
จับให้
ง่ายที่สุดคือ
เดี๋ยวไม่ต้อง
นี่มันอยู่ตรงนี้อีก 3-4 พันอ่ะ
ปล่อย
เลยครับเชิญเลยครับมะม่วงเหลืองเสวยครับ
โอ้โหตัวอย่างเล็ก ฟองละเอียดมาเลย
หวานหวานมันมันครับกรอบกรอบครับทานดิบได้ทานสุกเนื้อหวานหอมอร่อยครับ วันนี้ขายกันไม่แพงครับพิเศษไปเลยครับโลเดียว20พิเศษ4โล50
อยากเหวี่ยงเข้าไปในนี้ทำไงอ่ะ
โอ้โห skipping skipping
4โล 50 8โล100เชิญเลยครับ
ใช่นะ
ปลาจะอยู่นี่เลยตามหญ้าเหมือนเดิม ปลาช่อนอยู่ตามหญ้า เนี่ย เฮ้ย เนี่ยมาตีเลียดมาเลยก็ได้เลียดตะลิ่ง
มึงคิดว่ากูตีได้
อะไร
คิดว่ากูจะตีได้ไหม เดสลิก หนักกว่าฝั่งนู้นอีก
ขอน้อมเรียนเชิญคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ วันนี้มะม่วงมันเขียวเสวย หวานมัน
แตกเลย
อะไรแตก วะ อันนี้แตกเลย
บอกแล้วว่าแตกเพราะว่าเศษมันอยู่นั่น
อ๋อ
ไหนป่า
แตกแล้วเราก็ ต้องทำให้มันแตก เข้าไปอีก เพื่อจะเอามันออก
พี่รู้แล้วว่าพี่จะตั้งช่องว่าอะไร
ว่า
เอฟสายฟู่
ตีไปฟู่ไป
ถ้าตีสายไม่ฟู่ไม่ใช่เอฟ เฮ้ยดูป้าดูฟองดิฟองน้ำเน่า มาสิจ๊ะ
ท่าของก้าว
ไม่ทันได้อัดเลยครับตัวนี้ตีไป งงๆอ่ะ
โปรดอ่านคำเตือน โปรดอ่านคำเตือน
ปลาเล็กปลาใหญ่ กันหมด เฮ้ยวันนี้ไม่แห้วเว้ย
ใช้ซิลตาวานี่ต้องใช้
โอ้โห
วิจารณญาณอย่างสูงเนาะ
ปากเปิกแตกกระจุยหมด แม่งตัวแค่นี้แม่งกัดกระชาก
ก็ดูมึงว่าฉันก็ปลาชะโด
คอนเซ็ปต์เขาคืออะไร ของหวานปลาคอ นะ
โอเคครับตัวนี้เดี๋ยวปลดแล้วก็ปล่อยนะ เนี่ยปล่อยสดๆอย่างนี้เลย
เอามาเล่นปลาเล็กกันหรือเปล่าเนี่ย
หลายทีแล้วไอ้ตรงนั้นเนี่ย
ใช้ไม่ใหญ่ได้สนุกเว้ย
ไป
อ่ะกูตกต่อ
มันจะกัดเปล่า เห็นยังครับ
ลูกปลาช่อน
เอ้ยเล็กใหญ่ก็นับหมดแหละ
หนูกูก็ตกได้นะผักตบเนี่ย
พี่หักไง
ฟู วัด
น้ำต้องน้ำแล้วต้องน้ำแล้ว
ไม่เห็นได้สักตัวเลยอะ
ใจเย็นๆตกปลาอย่าใจร้อน ได้ตัวที่หนึ่งก็มีตัวที่สอง
ยังไม่ได้ทักตัวไง
เดี๋ยวก็ได้ต้องมีตัวแรกเสมอ
พอมีตัวแรกจะทำให้เรา กระปรี้กระเป๋า
ตัวแรกของเราวันนี้อยู่ไหนเนี่ย
ได้แต่แหกิ่งไม้ผักตบ
วันนี้ภารกิจสำเร็จครับ หาปลาได้หนึ่งตัว เจมส์
33
พี่ก๊อฟได้กี่ตัวจ๊ะ
ไม่คุยกับใครแล้ว
โบ วันนี้ตีดีขึ้นยังครับ โปรเอฟ เงียบ
คลองไม่มีปลา
โอ้โหปลาเยอะแยะบอกของไม่มีปลา โอเคครับ วันนี้ก็จากลากันไว้แต่เพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ไว้เจอกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ